โดนกินเรียบโอ้โห2.6 ล้านอ่ะโดนกิน2.6 ล้าน โดนกิน2.6 ล้าน คนดูโดน
ฉันได้ไหมในวันที่แปลกของเรานั้นหอมหวานนึกถึงวันที่เราสองคนได้กลายตกหลุมรัก
ผู้ชายอ่ะพูดขึ้นชื่อว่าผู้ชายอ่ะ ไม่ เฮ้ยมันกลับมาเบอร์เดิมปะ <laughs> ทำอะไรเสร็จบอกแล้วกันแต่ถ้าคิดถึงทักมาได้ตลอดเลยนะ เฮ้ยรถมันมาอยู่นี่ เอาเขาบวกกันแล้ว พี่เจนได้ทำข่าวไหมเนี่ย เขายังไม่บวก เจนมายังเนี่ย โอ้ย EMP ชิบหายแล้วไอเกล รถพัง ซ่อมกัน ฮะ เอ้ากลืนไปแล้ว โอ้ยัง วิมันอ้าวตาย วิ เรื่องนะเซนเซเซนเซตายเยอะนะเนี่ยได้โดนกินแน่ เซนเซ วิเขาจะกู้ศพได้ไหมเขามากู้หลังบ้านแล้วตอนนี้เขามากู้หลังบ้านแล้วยังไง แล้วยังแก๊สแบบว่าอุ้มศพเต็มเลยตอนนี้ก็อุ้มศพแล้วก็มีคนรีอยู่ด้วย เหมือนเขาจะถอนทัพนะเซนเซเขาถอนหนีไปแล้วด้วย น่าจะชนะแล้วยังแก๊ส เชี่ยอะไรเนี่ย ฮะกูโดนอะไรวะ นี่คืออะไรอ่ะมันเกิดอะไรขึ้น อ๋อ มันคือวงสโลว์แบบขับเข้าไปแล้วรถมันก็จะสโลว์ถ้าอยู่ในวงนี้ แบบโอ้โห2.6 ล้านอะโดนกิน2.6 ล้าน โดนกิน2.6 ล้าน คนดูโดน มาค่ะเดี๋ยวเราไปชมระยะประชิดนะคะ วงนี้มันอยู่นานเหมือนกันนะเนี่ย แล้วมันแบบ ไกลด้วย ไหนดูดิ เราจะลองดู อ๋อ มันคือ EMP เหรอ อ๋อ เนี่ยรถพังเลย ได้เยอะอะคนที่เชียร์ ยังแก๊สอะแบบว่าได้เยอะมาก อิ่มอะได้แบบ สองเท่าอะ ก็1.1 ล้านกับ2.6 ล้านอะ พี่เจนมายังคะ พี่เจนหายเลยทำไงดีทีนี้ ทุกคนพี่เจนไปไหนอะมีใครรู้ปะ พี่เจนได้ไลฟ์ไหมอะพี่เจนได้ stream ไหม เจนหายไปไหนอะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มารอบสองมีให้แก้ตัวเดี๋ยวรอเขาไฟอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคน รอให้แก้ตัวเอาตังกลับคืนหรือว่าจะเสียมากกว่าเดิม <laughs> อาจจะเสียมากกว่าเดิม ไหนพี่เจนอะ
พี่เจน พี่เจน
เกล
แล้วเดี๋ยวจอดรถไว้ตรงโน้น
โอเคค่ะเนี่ยเขากำลังจะห่อแล้วเกล
ถุงห่อน้องโดโบ
เย้ลุงหลงเย้
หาย
อย่างเท่อะ
หาย41 ไม่เกิน42มามามา
น่ารักอ่ะ น่ารักจังเลย
พังไหมคะเกลรถ
ไม่พังค่ะน้องเดียวซ่อมไป2 กล่องแล้ว พี่เจนหายตัวได้
อันนี้จะเป็นระบบถ่ายทอดสดค่ะ
อ๋อ
ใช่ จะใช้ได้เฉพาะตอนที่แบบว่ามาทำข่าว story เท่านั้นค่ะ ใน World Story ค่ะ
โอเคค่ะ
ตอนนี้เขาน่าจะแยกย้ายกันไปอุ้มแล้วนะคะ
อันนี้เราต้องรอให้เขาเด๋อใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเกลอยากจะกลับไปที่โบหลักก่อนไหม แล้วเดี๋ยวไฟล์ใหม่
เดี๋ยวได้หมอค่ะ ใช่เดี๋ยวว่าแบบนั้นดีกว่า ไฟใหม่ค่อยมาด
ได้ค่ะเดี๋ยวเจนไปส่ง
ู
ได้ค่ะเดี๋ยวเจนไปส่ง
พี่แดนจะอยู่ที่นี่เหรอคะ
ใช่ค่ะเจนว่าเดี๋ยวเจนจะอยู่ที่นี่เดี๋ยวจะแอบไปดูคุณหมอคุณตำรวจไล่เคสนิดนึงค่ะ
โอเคค่ะ รถเต็มเลยค่ะ
ใช่ค่ะน่าจะเป็นของเซนเซนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ยังเฮเขาพาวรถกันใหม่หมดเลยค่ะก็คือกะว่าไม่ซ่อม
อืม
ไม่ซ่อมไม่เติมน้ำมันก็คือพาวใหม่หมดเลย
ใช่ถ้าเราพาวใหม่เราก็จะได้น้ำมันเต็มรถเต็ม
เฮ้ยแต่ค่าพาวมันก็ไอ้นี่อยู่นะคะ5,000
5,000เดียวค่ะดีกว่าเสียเวลาค่ะ
แต่ก็จริงค่ะ แต่ยังไม่มีใครไล่เนอะมันก็เลยอาจจะแบบสบายๆหน่อย
เพลงคือตีหนึ่งตีสองออกไปข้างนอกมันอันตราย ลูกจากคนนกเธอน่ะดูแพง I'm looking at you มองเธอบนกำแพงฉันทำเพลงในสตูไม่ต้องเข้าในดิสแบนไม่ต้องซิลก็แพลนแต่เธอยังไม่มีแฟนอยากจะควงแกแต่มันเจ้าหญิงดิสนีย์อยากจะติดเธอมากกว่าที่ติดวิสกี้จะเป็นวิสเซียทิฟฟี่วันที่อากาศไม่ดีอาจจะเป็นคนที่จะไม่เธอรู้สึก happy